สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมที่อยู่เกม SMITE Legends กันนะครับ โดยคอนเทนต์ในวันนี้เดี๋ยวผมก็เป็นคอนเทนต์ชิวๆเนาะผมจะมาพูดถึงตัวละครมาดามเลทิสกันนะครับผมมาดามเลทิสหรือคุณนายเลทิสนะผมเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ ไม่ชำนาญอย่าเล่นนะครับผมเว้นวรรคใน rank นะฮะ <laughs> เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าถ้าคนที่เล่นไม่เป็นไม่ชำนาญจริงๆนะมันจะเป็นตัวละครที่กวงเพื่อน มากๆนะครับผมสำหรับมาดามเลทิสนะฮะอันดับของมันนี่คือจะบอกว่ารองมาจากจาเบิร์ดเลยก็ได้นะผมแต่ก็มันก็มีตัวที่เอ็นี่กว่าเนาะอย่างแม่มดอะไรพวกนี้นะครับผมแต่มันก็มีประโยชน์ของมันเนี่ยสำหรับพวกแม่มดนะฮะแต่ของมาดามนี่ก็คือถ้าเราเล่นไม่เป็นเนี่ยหรือว่าไม่ชำนาญเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ยากมากสำหรับด่านยี่แดนนะฮะและก็ผมมองว่าคนที่ไม่ชำนาญเนี่ยไม่น่าจะควรเอาไปเล่นใน rank สักเท่าไหร่นะครับสาเหตุที่ผมพูดแบบนี้นะผมเพราะว่ามาดามที่เป็นตัวละครตีระยะไกลนะฮะที่นะผมมีดีแค่ ulti เท่านั้นนะครับผม ulti เป็นยังไงกดไปชึบปาบพอโดนศัตรู กระเด็นไกลด้วยนะครับผมเห็นไหมนี่คือข้อดีของมาดามเลทิสเนี่ยผม ส่วนสาเหตุที่ผมบอกว่าไม่ชำนาญอย่าเล่นนะฮะเพราะว่าการเก็บ ulti ของมาดามเนี่ยมันไม่เหมือนตัวละครอื่นนะครับ ดูนะวิธีการเก็บของ ulti ของมาดามเนี่ยก็คือเราต้องกด skill ให้โดนศัตรูนะครับผมถ้าเรากดแบบว่าระยะไกลแบบนี้ดูที่บอท4นะผมกดไปปั๊บ ได้แค่3 stack นะฮะเราต้องเก็บทั้งหมด5 stack นะผมเราถึงจะได้ ulti นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมถ้าเราใช้ใกล้กับศัตรูนะครับมันก็จะได้ stack ทันทีนะครับผมแบบนี้ ฮึบ เห็นไหมได้ stack ทันทีนะผมว่าวิธีเล่นของมาดามก็คือกด skill ไปเปิด ulti ไปพอโดนศัตรูก็วิ่งไปชาร์จอย่างนี้แล้วก็กด ulti ไปใส่คนอื่นนะผมโดนศัตรูก็วิ่งไปชาร์จนะฮะนี่คือวิธีการเล่นของมาดามเลทิสนะผมแต่นะฮะ ส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยนะผมจะกด skill ไม่ค่อยโดนศัตรูนะฮะจะไม่ค่อยรู้จังหวะเข้าเท่าไหร่นะครับผมก็คือถ้าเรากด ulti ไปเนี่ยแล้วเราก็เดินไปใส่มันก็ง่ายแหละเนาะแต่ถ้าเรายังไม่ได้ล่ะสมมติเปิดเกมมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแบบเนี้ยนะครับผมเดินไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะตีศัตรูไม่โดนโดนทีละฮิตสองฮิตนะครับผม มันช้านะฮะ <laughs> มันช้ามากๆนะผมแล้วก็เผลอๆบางคนนี่คือไม่ได้ ulti เลยด้วยซ้ำนะครับ แถมใช้ไปก็ใช่ว่า ulti มันจะโดน 100% นะมันก็มีวิธีการหลบ ulti ของมาดามเลทิสหลายวิธีอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างเรสก็หายตัวหนีนะผมหรือตัวละครอื่นๆก็ไปหลบพวกหลังเสาหรือหลังอะไรก็ตามแต่ ulti ของมาดามเลทิสก็จะไม่โดนแล้วแค่นั้นเองนะฮะ เห็นไหมข้อเสียมันมีนะผมก็คือมันมีดีที่ ulti นะฮะแต่ ulti มันก็ไม่ได้โดน 100% ขนาดนั้นนะครับผม accuracy หรือว่าการแม่นยำของมันเนี่ยมันไม่ได้โดน 100% นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าถ้าเราไม่ชำนาญนะถ้าเราไม่ชำนาญมาดามนะผมมองว่าอย่าเล่นเลยเนาะ <laughs> ใน rank เนอะผมเน้นย้ำอีกครั้งนะว่าใน rank นะผมเพราะว่าถ้าในโหมดธรรมดาเช่นเคยนะผมพูดหลายครั้งในคลิปนะผมถ้าโหมดธรรมดาเล่นตัวอะไรก็เล่นไปเถอะนะฮะเพราะมันเป็นการฝึกเนาะแต่ถ้าใน rank นะผมเราไม่ควรเอาตัวละครที่เราเล่นไม่เป็นไปฝึกใน rank อยู่แล้วเนาะถึงผมจะทำไปบ่อยก็เถอะโอเคนะผมเราพูดไปแล้วสำหรับตัวละครมาดามที่เรามาพูดถึง combo ที่เราจะใส่ไปเล่นในการวันนี้ดีกว่านะผมจะโชว์ให้ดูนะผมว่าคนเล่นเป็นระดับกลางผมบอกแล้วกันว่าผมเล่นมาดามเป็นอยู่ในระดับเกณฑ์กลางนะผมที่ค่อนข้างไปทางต่ำด้วยนะก็คือเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ก็เป็นอยู่หน่อยๆยังสามารถเดินได้กด ZX ได้นะฮะ <laughs> มา combo ที่ผมจะแนะนำใส่ไปนะผมจะแนะนำ combo เดียวกับที่ผมจะลงคลิปเลยนะรู้สึกผมจะคลิปผมจะลงวันพฤหัสนะผมเป็น combo นี้นะฮะสกัดสกั้นตัวแปรนะผมทำให้ลดความเสียหายได้รับลง 80% เป็นเวลา2วิเมื่อใช้ ulti นะฮะ และก็ perk ทองนะผมอันนี้บังคับมากๆนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะผมคนชำนาญแล้วก็ต้องตรงๆนะคนที่ชำนาญแล้วยังบังคับเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเพิ่ม stack ของ skill อีกหนึ่งรอบนะผมซึ่งไอ้หนึ่งรอบเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาส skill แล้วก็โดนเขาได้เยอะขึ้นนะผมก็คือมันเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะผมถ้ามันมาดามส perk นี่นะ ผมลองไปใส่ perk อื่นแล้วนะผมบอกเลยว่า มันรู้สึกขัดใจมากๆนะผมถ้าเปลี่ยน perk ทองเป็น perk อื่นเนาะเปลี่ยน perk แรกเป็น perk อื่นยังพอว่าไปอย่างนะผมอย่างเล่นดวลเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็น perk นี้นะฮะวิชาวิจัยนำร่องอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแต่ถ้าเราไปยึดแดนอ่ะผมว่าควรใส่ perk นี้ไปเนาะ เพราะมันจะไป combo กับ rune ป้องกันอันนี้นะผมพูดเลยแล้วกันเนาะ rune ป้องกันปกป้องชั่วคราวนะครับผมหลังจากใช้ท่า ulti นะครับผมเหมือนกับอันนี้เลยเนาะหลังจากใช้ท่า ulti นะครับผมมันจะลด damage ที่รับลง 30% นะฮะรวมกับวันนี้นะผม 80% กลายเป็น 110% แล้วนะผมค่อนข้างเยอะนะฮะก็คือโดน damage สูงนั่นเองส่วนนะผม rune โจมตีนะผมจะใส่เป็นพละกำลังนะผมก็คือปลิวไกลนั่นเองเนาะเพราะว่า ulti ของมาดามเลือดทิศเนี่ยถ้าโดนศัตรูมันจะได้ปลิวไกลขึ้นนะฮะผมจะใส่อันนี้ไปนะครับผมส่วน rune หลักนะผมจริงๆแล้วผมยังไม่ได้วิจัยอะไรเท่าไหร่ว่าอันไหนมันดีนะฮะแต่สิ่งที่ไม่ควรใส่เลยนะสำหรับผมนะผมมาดามเลือดทิศไม่ควรใส่นะก็คือของที่พวกเพิ่มเกรด ulti ทั้งหลายนะฮะอย่างอันนี้จิตสุขุมหรือคลั่งชัยชนะนั่นเองนะผมไม่ควรใส่ไปนะฮะคือมาดามเลือดทิศเองมันเก็บ stack ไงถึงจะได้ ulti นะฮะแต่ถ้าเราฆ่าศัตรูผมไม่มั่นใจว่ามันจะได้กี่ stack ไงเนี่ย จึ๊บหนึ่ง stack นะครับผม <laughs> ก็คือไม่ควรใส่ไปนั่นเองนะฮะ <laughs> อย่างข้างชัยชนะเนี่ยถ้าเราฆ่าศัตรูได้มันจะได้เกรด ulti 30%ใช่ไหมสำหรับตัวละครอื่นแต่สำหรับมาดามเลือดทิศได้แค่1 stack เท่านั้นนะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ work นะฮะสิ่งที่ผมจะแนะนำใส่ไปก็ง่ายๆเลยก็คือใหญ่อย่างผมนะผมชกฉวยชั่วพริบตานะครับผมหรือจะเป็นเน้น damage อย่างนักสะสมของเฉลยเนาะหรือนะผมหรือถ้าเป็นมือใหม่ก็ใส่อันนี้ก็ได้นะผมยุทธศาสตร์ล้ำเลิศเนาะจริงๆมือเก่าก็ใส่นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้าง ครอบคลุมนะผมมัน all rounder นะผมสำหรับ perk นี้เอ้ยสำหรับ rune อันนี้นะฮะมา enchant นะผมไม่มีให้ใส่ไปนะผมเลยใส่ enchant แดงไปเนาะใส่ลำแสงไม่คุ้มเท่าไหร่สำหรับมาดามนะฮะส่วน enchant ป้องกันก็คือไม่มีให้ใส่เหมือนกันนะผมเลยใส่เลือดไปโอ้โหอนาถอนาถนะครับส่วน spell ผมขอแนะนำเป็น2รูปแบบนะผมให้ใส่ไปเนาะหนึ่งเลยนะผมก็คือรูปแบบแบบผมนะผมก็คือใส่พวกแบบแนวคล่องตัวเยอะๆนะฮะอย่างฉับไวแระนะผมฉับไวแระกลางกระโดดนะฮะจะค่อนข้าง work นะผมเอาไปแบบว่าวิ่งตีเขาหรือวิ่งตุยตูดเขานั่นเองนะผมวิ่งไปใส่ skill ใส่เขานะฮะรูปแบบที่2นะผมต้านทานรับจบนะครับโอเคผมจะใส่ต้านทานไปแล้วกันเนาะ spell ที่ผมไม่แนะนำให้ใส่ไปนะผมไม่ว่าคุณจะเป็นคนพิสดารขนาดไหนนะฮะไม่แนะนำเลยนะผมชาร์จใหม่นะเหตุผลเดียวกับ rune นะผมเพราะว่าถ้าเรากดชาร์จใหม่กดไปปั๊บมันก็ได้แค่1 stack เท่านั้นนะผมไม่ควรใส่เป็นอย่างยิ่งยวดมากๆโคตรๆนะครับผมไม่ควรใส่เลยนะมา หาห้องค่อนข้างนานนะผมยังดีที่เจอคน3นะฮะ ดูซิว่าวันนี้จะเล่นได้กี่รอบ ไม่รู้ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับแพ้ชนะที่ผมพูดนะผมหมายถึงว่าเราจะเจอคนสักกี่รอบนะฮะ <laughs> กด skill ไปโอเคแล้วผมปาระเบิดร้านเมื่อกี้ไม่ใช่ skill รอไปนะผมเราอย่าไปทำอะไรเยอะ <coughs> ทุกทีปุ๊บ skill ไปหนึ่งทีนะผมกดติไปป้าบล็อกคุณเล่นไหนป้าบไปอีกทีหนึ่งล็อกใครเอ่ยตอนนี้ ล็อกมายาป้าบนะผมใจเย็นๆนะผมเวลาได้ตัวนี้ฮึบ โอเคโอ้ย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  ฮึบฮึบปับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วปับโอเค ฮึบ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 ปับ ulti ไป โอ้ยโอ้โหพลาดพลาดพลาดเลย โอ้ยโอ้ย เพื่อนเพื่อนเข้าวงหน่อยครับเดี๋ยวครับพี่โอเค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 ครับผม ยังอยู่ตอนนี้ ฮึบโอ้โหไปหลอดไปหลอดไปหลอด หวังว่าเพื่อนเราจะยืนวงได้นะผม สุดยอด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบโอ้ยโอ้โหไม่รอดไม่รอดเหรออุตส่าห์ คุณนายมันจะเอาเราเนอะผมคุณนายค่อนข้างชอบสายมิมนะฮะ ulti ไปหนึ่งทีฮึบกดอะไรที่ไปปับอุ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่ทันวะ สงสัยผมมันติดฟีดอะไรสักอย่างอยู่นะผมเลยขยับไม่ได้นะเมื่อกี้ผมจะ skill ใส่คุณนายนะครับผมฮึบ โอเค ulti ไปฮึบ อุ้ยไม่ทันไม่ทันปับ สอง stack ปับ สอง stack ulti ไปฮึบ ปับสาม stack โอเค ulti ไปชึบ โดดมีโดดหนีมีโดดหนีเรียบร้อย เล่นแบบใจเย็นๆนะผมเวลาเล่นมาดามด้วยทิสนะฮะเอ๊ะหรือผมเล่นมาดามเก่งกันนะ <laughs> มาต่อกันที่รอบที่สองนะผมรอบนี้เอาน่าจะค่อนข้างยากแล้วนะน่าจะได้โชว์ความยากแล้วนะผมเพราะว่าเราเจอค่อนข้าง ที่ตึง ฮึบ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 เพื่อนเอ้ย อ๋อ โอเคฮึบอ๋อตายโอ้โดนทุกดอก ulti ไปเพื่อนไม่ damage ไปเข้าเนอะผม กูตีตึงแล้วตีอะไรไม่กูเนี่ยมันจะเป็นคนไทยด้วยเด้อผมซอยฝนนะฮะผมเพิ่งเห็นชื่อกิวเขาด้วยผมแก๊งหมูกรอบ <laughs> ขออนุญาตกดส่องเพื่อดูชื่อกิวอีกรอบด้วยสำหรับซอยฝนนะฮะดู clan นะผมแก๊งหมูกรอบจริงด้วยนะฮะ <laughs> เออกิลคนไทยนะผมโอเคไปกดอีกสักรอบหนึ่งโอเคนะครับผมรอบนี้เจอคนนะฮะโอเคมารอบสุดท้ายของเราหวังว่าเราจะโอ้โหผมเพิ่งเห็นอันลีสองตัวกูจะเอาอะไรไปตีเขาเนี่ย ชิบหายละ อ้อยอ้อยอ้อย ฮึบโอ้ยพลาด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 โอ้ย จะตายซะแล้ว skill ไปหน่อย ฮึบรอ ปับอุ้ยโอ้โหความแม่นความแม่นหามีโอ้ทำไมเมื่อกี้ไม่โดนวะโอเค โอเคฮึบปับโอ้ ปับโอเคโดนสักทีเนอะผมคือผมพยายามกด ulti อยู่นะแต่เมื่อกี้กดไม่โดนสักที ฮึบ ฮึบ โดนขัด ฮึบโอ้โหมาไม่ทัน ลาวี่เรารู้เยอะไปหน่อย โอเค โอ้ยผมจะเด้งเอายาทันไหม เฮ้ยโอ้โอเค อ๋อไปรอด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  ถ้ารอบแรกคือตัวอย่างของความเก่งนะครับผมของมาดามนะรอบนี้คือตัวอย่างของความกากของมาดามนะครับผม อึ๊บเดินไปใกล้ๆแล้วก็ติปับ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 โอเคปับโอเคฮึบอติไป ไม่โดน โอ้ยโอ้ย ฮึบ จึ๊บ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 เอาออกเลยผม โอ้ยเพื่อนเกือบละฮึบ ฮึบโอเค ได้ติดละได้ติดละยืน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  โอ้ย ฮึบปับ ulti ปับโดนใครโอเครับ ulti ไปฮึบ โดนใคร ปับโอเคเก็บ ulti ไว้นะผมฮึบฮึบฮึบมาแล้วฮึบ ulti ปับโดนปึ๊บโอเค เก็บยานะผมเข้าวงไป แล้วก็รอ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 อ้าว เวลาเราเล่นมาดามนะผมอย่า panic นะฮะเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะผมแม้เราจะโดนหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะฮะแต่ถ้าเราโดนเมมก็ตะโกนมาออกมานะครับผมถ้าโดนเมมยังไงก็ไม่รอด <laughs> โดนคำแบบว่าโดนเมมเนอะผมแบบว่าเขามุ่งแต่เราเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะฮะตะโกนมาออกมานะผมถ้าโดนแบบนั้นเนาะนะครับผมรอบสุดท้ายของจริงแล้วรอบนี้เจอคนเหมือนเดิมนะผมรอบสุดท้ายจริงๆแล้วรอบนี้นะฮะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามเหมือนว่าอันลีจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นกุมินะฮะ สงสัยจะไม่ work ปุ้มระเบิดไปหนึ่งที โอ้ย พยายามใช้การกระโดดตีถอยหลังของมาดามให้ คล่องๆนะทุกคนมันจะได้เท่นะครับผมฮึบ รอไป ฮึบ ดูรอบๆไว้นะผมพยายามดูแบบว่าสถานการณ์ไว้นะผมกด skill ไปใส่แฟร์ ฮึบโอ้ย จบละจบละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาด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 ผมจะวิ่งไปใส่ flare เมื่อกี้ระเบิดแรงระเบิดมันใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ รอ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 มา มันจะมาด้วยระเบิดนะผมสำหรับเราวิ่งนะผมแม่งเดินไปเก็บระเบิดแล้วปามาหนึ่งทีไม่โดนใครเลยนะผมไม่โดนผมด้วยนะฮะ โอ้ย เดินนิดนึงฮึบ โอ้ย ฮึบโอ้ย skill ไม่ทัน เรียบร้อยตาย ดูที่ว่าเราจะเอาวงคืนยังไงนะผมสำหรับตอนนี้ เล่นยากนะผมว่าฝั่งผมเป็นตัวเป้าแบบว่าเป้าเดี่ยว2ตัวเลยนะผมไม่ใช่ AOE เนาะ ฮึบ อ๋อ ได้ตีละได้ตีละ จึ๊บ ulti ไปฮึบ โดนลาวิปึ๊บ ulti ไป ปั๊บ ulti ฮึบโอเค ปั๊บ ปั๊บโอเค รอไปรอราวิมานะผมไปไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ ราวิมาแล้วนะผมกด ulti ไปฮึบ สวยโอ้ย มันกระเด็นอะโดนไหมดาวิโดนไหมไม่โดนนะผมโอ้ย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 โดนผมนี่แหละโอเค รอบนี้ง่ายนะผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนว่าจะได้ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาตรงฝั่งเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันแต่ไหร่นะ แต่ยังดีที่ฝั่งเรามาตัวได้เปรียบนะฮะ เรียบร้อย ไม่รู้ว่ามาโชว์อะไรกันแน่นะครับผมสำหรับรอบนี้นะผมสำหรับคลิปนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการเล่นมาดามนะผมก็พยายามเล่นแบบใจเย็นๆเข้าไว้นะผมพยายามใจเย็นๆเข้าไว้นะฮะแม้เราจะโดนแบบว่า หนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ใจเย็นๆเข้าไว้นะผมเนาะก็เคล็ดลับการเล่นของมาดามก็คือการใจเย็นนี่แหละ <laughs> คือทำคลิปเนี่ยมาเพื่อพูดอยู่3อย่างนะผมอย่างแรกเลยก็คือมาดามนะครับผมถ้าไม่ชำนาญมากๆเนี่ยอย่าเอาไปเล่นในแรงเลยนะฮะมันลำบากเพื่อนนะครับผม2นะฮะถ้าจะเล่นมาดามอย่าใส่ไอ้พวก spell หรือ rune ที่มันเพิ่มเกรด ulti เลยนะฮะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะจริงๆนะผมมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ถึงมันจะแลดูมีประโยชน์อะไรก็ตามแต่ที่คนจะคิดนะผมแต่ผมว่ามัน ไม่ดีเท่า perk อื่น <laughs> เชื่อผมนะผมมันไม่ดีเท่า perk อื่นนะฮะจริงๆเนี่ยไปใส่ยุทธศาสตร์ล้ำเลือดก็ได้นะผมเลือดล้ำนะฮะไปใส่นักสะสมของชาเลยเพื่อเพิ่ม damage ไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปต้องใส่แบบว่าฮิวเลือดเหมือนผมนะฮะตัวตั้ง spell ที่ยิงแล้วใหญ่เลยเด้อผมขอละนะครับผมอย่าใส่ชาร์จใหม่เลยนะถ้าคุณกดผิดแล้วใส่มายังว่าไปอย่างนะผมแต่ถ้าตั้งใจใส่เพราะว่าเอามาเพื่อกด ulti เนี่ยไม่อย่าได้โปรดอย่าได้คิดอย่างนั้นนะฮะใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับและสุดท้ายนะผมก็คือเทคนิคการเล่นบาดามเนาะใจคือใจเย็นๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมเวลาเล่นเนี่ยเราควรมองสถานการณ์รอบๆนะผมสำหรับตัวละครบาดามเนาะ ว่ามันลงมีแบบฝั่งตรงข้ามเป็นตัวอะไรยืนพื้นเมื่อไหร่เราก็วิ่งไปตุยตูดมันทันทีอะไรทำนองนี้นะฮะวิ่งไปตุยใส่นะครับโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ